กับข้าวร้านนี้อร่อยดีนะคะ
เดี๋ยวพี่พาไปกินอีก
อ๋อคุณบิ๊กคะ คุณบิ๊กสวัสดีค่ะคุณไม้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณป้า เที่ยงแล้วเนี่ยก็ยังสดใสเหมือนเดิมเลยนะคะ
คุณบิ๊กคะ พอดีป้ามีอะไรอยากจะรายงานคุณบิ๊กสักหน่อยนะคะ
มีอะไรครับป้า
คือป้าจะบอกว่าถ้าเกิดป้าบอกเรื่องนี้ไปแล้วป้าเกรงว่าป้าคงจะอยู่บริษัทนี้ไม่ได้แล้วค่ะ แต่ยังไงป้าก็ต้องบอกนะคะเพราะมันเป็นหน้าที่ของป้าค่ะ คือป้าสังเกตว่าสินค้าที่เพิ่งเข้ามาล็อตใหม่ของเราน่ะ รู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่ไม่ปกตินะคะ
สินค้าล็อตใหม่เหรอคะ จะว่าไปก็จริงนะคะพี่บิ๊ก เพราะว่ามายก็ได้รับรายงานมาจากฝ่ายบัญชีเหมือนกัน ว่าสินค้าล็อตใหม่ที่เข้ามาเนี้ยมีการจ่ายสินค้าออกแบบแปลกๆ แต่ มายเอามาตรวจสอบอยู่อะค่ะ ก็ยังสรุปอะไรไม่ได้เหมือนกัน
อืม แล้ว ป้ารู้ได้ยังไงครับว่ามีเรื่องอะไรแปลก
คือ มันจะดีเหรอคะ
ๆดีสิครับป้า ป้าพูดมาได้เลยนะครับ ป้าทำงานที่นี่มาก็นานถือซะว่า ช่วยบริษัทจับคนโกงไงครับป้า
คือช่วงเวลา 4-5 ทุ่มของหลายวันก่อนนะคะ ป้าเห็นคุณนิดญาติของคุณไม้ เข้ามาในบริษัทของเราคืนละ 2-3 รอบนะคะ พอป้าเข้าไปถามเขาก็บอกว่าคุณไม้เป็นคนสั่งให้เขามาขนนะคะ
ไม่เหรอคะ มายไม่เคยเลยนะคะพี่บิ๊ก
แล้ว บริษัทของเรามีขนส่งตอนกลางคืนด้วยเหรอครับ
ก็ไม่เคยมีนะคะคุณบิ๊กป้าก็เลยสงสัยนะคะ ป้าก็เลยไปขอดูเอกสารเรื่องการเข้าออกค่ะแต่คนนี้เขาบอกว่าป้าเป็นแค่ยามอย่ามาทำตัวเหมือนหมาเฝ้าบ้าน และเขาก็บอกว่ายามต่ำๆอย่างป้าน่ะจะไปรู้เรื่องอะไร และเขาก็บอกนะคะว่าถ้าเกิดป้าไปขวางการทำงานของเขาแบบนี้ เขาจะสั่งให้คุณไม้ไล่ป้าออกค่ะ
ได้ยังไงกันคะเนี่ยให้มายไล่ป้าออกเนี่ยนะคะ เป็นไปไม่ได้เลยอะ นี่ ป้านิดทำแบบนี้ได้ยังไง เอาชื่อมายไปอ้างทำทุกอย่างเลย
ป้าแน่ใจนะครับว่า ป้าได้ยินมาไม่ผิดว่าคืนนี้จะมีขนส่งอีกครั้ง
ป้ายืนยันเลยค่ะ ป้าขอเอาเกียรติรปภ.ประกันได้เลยนะคะ
ถ้าป้าพูดมาขนาดนี้เนี่ย จากการทำงานที่มาอยู่กับป้ามาหลายปี มายก็เชื่อค่ะว่าป้าพูดความจริง มายไม่อยากจะคิดเลยอะ ป้านิดที่เป็นญาติของมายแท้ๆจะทำกันได้
แต่ ยังไงผมก็ดีใจนะครับ ที่บริษัทมีรปภ.ที่ดีแบบป้า
แต่คุณบิ๊กคะ ป้ามีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอความช่วยเหลือจากคุณบิ๊กนะคะ
ได้เลยครับป้าได้ทุกเรื่องเลย
คุณบิ๊กอย่านำเรื่องนี้ไปเล่าให้ใครฟังได้ไหมคะ เพราะถ้าเกิดว่าคนอื่นรู้เข้านะป้าต้องเดือดร้อนแน่เลยค่ะ เพราะว่าครอบครัวป้าก็ลำบาก แล้วก็มีแค่ป้าคนเดียวที่หาเงินเข้าบ้านน่ะ ถ้าเกิดว่าป้าโดนไล่ออกหรือว่าป้าโดนอะไรน่ะ ครอบครัวของป้าต้องเดือดร้อนแน่ๆเลยค่ะ
ผมสัญญากับป้าเลยนะครับ ว่าผมเนี่ยจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด แลกกับที่ป้าเนี่ยมีความซื่อสัตย์แล้วก็มีความรักในงาน แล้ว รักบริษัทเรามากขนาดนี้ ผมว่าป้าควรจะได้รับรางวัลนะครับ ป้าควรจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้ารักษาความปลอดภัยคนใหม่ แล้วก็ สมควรที่จะได้รับโบนัสนี่ นี่ครับ ผมให้ป้า
อ๋อไม่ค่ะคุณบิ๊ก ป้าคงรับไว้ไม่ได้แล้วค่ะ เพราะทุกสิ่งที่ป้าทำลงไปเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของป้านะคะ
ป้าคะ รับไว้เถอะนะคะป้า ยังไงเงินเนี่ย ป้าเหมาะสมที่สุดแล้วค่ะที่จะได้รับมัน นะคะ รับไว้เถอะค่ะ
ใช่ครับ มันเหมาะกับป้านะครับ
ขอบคุณมากนะคะ แต่ส่วนเรื่องตำแหน่งอะป้าว่าป้าคงไม่มีความสามารถทำได้ดีหรอกค่ะ ป้าว่าคุณมิกคุณไม้น่ะให้คนอื่นทำแทนเถอะนะคะ
ป้าคะอย่าพูดแบบนั้นสิคะถ้าไม่ใช่ป้าแล้วจะเป็นใครล่ะคะ ป้าคะไม่เชื่อนะคะ ว่าป้าทำได้แน่นอนป้าก็ต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ
ใช่ครับ ผมว่าป้าทำได้ แล้วป้าก็จะดูแลบริษัทของเราได้ดีด้วย ผมเชื่อนะครับ
ป้าต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่คุณบิ๊กกับคุณไมค์มอบโอกาสดีๆให้ป้าแบบนี้ค่ะ
งั้นพวกเราสองคนเนี่ยขอตัวก่อนแล้วกันนะคะป้าในเมื่อบริษัทมีเรื่องแบบนี้เนี่ยเราสองคนก็ต้องรีบไปจัดการ
ใช่ครับ แล้วคราวหน้าเนี่ย มีอะไรก็มารายงานผมได้เลยนะครับ คุณหัวหน้ารปภคนใหม่
ป้ายินดีค่ะคุณบิ๊ก คุณไมค์
งั้นเราขอตัวนะคะนะคะ ดึกดื่นป่านนี้ป้ามาทำอะไรที่นี่คะ
แกมาได้ยังไงเนี่ย
คุณตำรวจครับ เข้ามาได้เลยครับ คนที่คิดว่าปลอดภัยที่สุด อาจจะเป็นคนที่อันตรายที่สุดก็ได้